เหลือไว้แล้วตอนแรกอะ แล้วคราวนี้ มันใช้หมดไง อ๋อ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มา มา มาโชว์หน้าสด เพิ่นว่า <laughs> ไม่ใช่หน้าสดค่ะทุกคน วันนี้มาโชว์ให้ทุกคนดูว่า ฉีดโบท็อกไปเมื่อวาน เราเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมคะ เหมือนประมาณว่า เหมือนหน้ามันไม่ค่อย จากหน้าที่แบบว่าดูโทรมๆมันดูสดชื่นขึ้นเนาะ มันมันมันจะยังไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่หรอกแต่ จากที่หน้าดูไม่เมื่อย ดูไม่ดูไม่สดชื่นอะไรเงี้ย จะกลายเป็นดูสดชื่นขึ้น นะคะ แล้วก็ซื้อของกินมา เพียบเลยคุณพ่อ
อืม
นี่นะคะ อันนี้ชิ้นกระแตงนะคะทุกคน ลูกชิ้น อันนี้ยำปลาหมึก นะคะ อันนี้กับข้าวของคุณยายกับอ้วน พลาสติก พลาสติกหลายคนคง ที่จังหวัดอื่นคงไม่ค่อยมีกันเนาะใช่ไหมพลาสติกพลาสติกเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ดู ข้างในมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกะหรี่ปั๊บที่เป็นเป็นทรงยาวเนาะ ใช่ไหมก็คือกะหรี่ปั๊บแหละ กินกับผงอันนี้ได้ ก็จะเลือกได้ว่าเป็นเอาผงอะไรก็จะมี รสไส้ original อ๋อคุณพ่อเอาไส้ original มาหมดเลยเหรอ
ครับ อร่อยดิ
เป็นไส้อะไรอ่ะ คือ
เหมือนแบบ
อ๋อไส้กะหรี่ปั๊บอยู่แล้ว
ไม่ใช่เหมือนไม่ใช่ไส้กะหรี่ปั๊บ เหมือนเบคอนอะไรหน่อยก็
อืม ก็คือ ถ้าไม่ไม่ original ก็จะเป็นไส้พวกไส้องุ่นไส้ถั่วไส้ไก่ไส้เห็ดหอมอะไรเงี้ยไก่กล้วยหอมอะไรเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็มีพวกขนมขนมขนมเปี๊ยะลาวาอ้าวคุณพ่อแล้วขนมเปี๊ยะนั้นล่ะ
มันเปียอะไร
อ๋อ อันนี้เป็นขนมคองแคงนะคะทุกคนคองแคงคุณแม่ชอบ อันนี้ก็ขนมเปี๊ยะไข่ลาวาฮะ
นี่ก็ออกกันไปทำงานเลย
ทำไมอะ
สวยไหม ไว้กลับไปทำงาน
สวยไฟฟ้าเหรอ
อืม
เท่าไหร่
เก้าหมื่น
อันนี้ ขนมเปี๊ยะให้คุณยายคุณยายไม่ชอบเป็นลาวา
สมมติถ้าโอมีอย่างนี้โอขับไปทำงานเลยในเดดาม
อันไหน
แบบเนี้ยไฟฟ้า
แล้วทำไม
ขับไปทำงานเลยอ่ะ
โอ้โห อยากตายเร็วก็ไป
เออ
จริงๆนะแบบมันมันเกลื่อนถนนนะพวกมอไซค์อ่ะ นี่เป็นขนมเปี๊ยะที่ ใบเตยไส้ถั่วไข่เค็ม อันเนี้ยซื้อมาให้อ้วนน่ะอ้วนไม่ยอมกินอะไรนะคุณพ่อ เขาเรียกอะไรไม่รู้ เนี่ย มันเป็น ถั่วอัลมอนด์เอ้ย
เรียกว่าโตเกียว
เนี่ยนะ
ครับ
ไม่รู้ว่าโต
โตเกียวเนื้อกรอบ
โตเกียวเนยกรอบไหมคะ ไอสิ่งที่คุณแม่จะต้องจะอยากกินลองจะจะจะลองอันนี้มาก เหมือนแบบทาแป้งก็เข้าหน้ามันหน้ามันฉ่ำอ่ะ มันแล้วก็กรอบหน้าก็ชัดขึ้นเหนียงหายยังคุณพ่อ
ไปแล้ว
หายแล้ว เนี่ยปกติแบบ ใต้ตามันก็ดูตื้นขึ้นเนาะเพราะมันดึงอะ ปกติคุณแม่จะ เวลาฉีดโบท็อกนะ จะไม่เคยยุ่งอะไรเกี่ยวกับหน้าผากเลย แล้วก็ส่วนใหญ่จะฉีดแค่ตรงนี้ที่ฉีดตอนที่แบบเริ่มฉีดใหม่ๆอะ ฉีดแค่ตรงนี้ เนี่ยแล้วกรอบหน้าแค่นี้แล้วก็หน้าแก้มตรงนี้เพราะมันเป็นคนแก้มเยอะ นะ แล้วก็พอฉีด แล้วทุกวันเนี้ยคือผ่านงานศพของพ่อหกวันเจ็ดวันนอนวัด แบบไม่ได้หลับได้นอนนะคะแล้วก็ทำบุญเจ็ดวันแล้วพอหลังจากนั้น อีกประมาณสิบกว่าวัน สิบกว่าวันสิบห้าวันมั้ง ก็ทำบุญฉลองหนังสือฉลองกระดูกหาหายาย นะคะ โอ้โอ้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเนี่ยมันเข้ามาแล้ว เอ้า
จะไม่กล้าตีมันตะในถุงไง
เออแทนที่จะรวบถุงแล้วก็ไปปล่อยข้างนอกไง
เพราะมันไม่เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันวิ่นอยู่ในถุงมันดิ้นขั้วถุงทำไงล่ะสกปรก
อ่านั่นแหละคือมันเหี่ยวมันอะไรแล้วลูกหลังจากงานงานนี้แล้วลูกก็เข้าโรงพยาบาลอีกพ่อจะมาช่วย
ไม่ต่อไหนบอกด้วย เดี๋ยว
ต้องเอาผ้ามาอย่างตอนนั้นน่ะตีน่ะได้เลย
เออเดี๋ยวนี้โอทำได้
นั่นแหละแล้วไหนจะลูกเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วก็วิ่งซ้ายวิ่งขวาแล้วก็แบบเรื่อง
อืม ตายห่าเลย
ไม่มี <laughs> สมาธิในการคุยเลย ไปไหนแล้วล่ะ
ตายแล้ว
เก็บดิคุณพ่ออย่ามันอ้วน
เดี๋ยวให้มดมาเก็บเอง
เดิน
เดี๋ยวมดก็มาแบก
บ้า
เดี๋ยวว่าจะจับกินเอง
คุณพ่อ
หอมออกสื่อไม่ได้เนาะ
ชอบ หอมออกสื่อเนาะ
กลัวไงเรื่องเนี่ย
คุณพ่อ ทำอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเขาก็จับเป็นคู่จิ้นหรอก นั่นแหละแล้วลูกเข้าโรงพยาบาลจนถึงทุกวันแล้วก็วิ่งเรื่องเรื่องเอกสาร เรื่อง เอกสารของที่แบบว่าเป็นชื่อของพ่ออย่างเช่นอ่าพวกเงินในบัญชีแม่กับพ่อจะใช้บัญชีจะเป็นชื่อบัญชีคู่แล้วคราวนี้มันก็จะมีปัญหา นะคะแล้วก็ อ่า หลายอย่างอ่ะแล้วคราวนี้แบบนามสกุลเรื่องตรงไม่ตรงอะไรอีกมันก็เลยก็เลยก็เลยช้าช้านิดนึง แล้วมาตอนนี้ลูกก็จะเข้าโรงเรียนอีกก็วุ่นทุกคน มันคืออะไรมันคืออะไรทุกอย่างแบบ รอบทิศทางเลย นะคะรอบทิศทางเลยแล้วจะให้คุณแม่ไม่ฉีดได้ยังไง มันต้องโดนมันต้องโดน ไอคนที่มีปัญหามันต้องโดนเออไม่ใช่ นะคะก็ มาถ่ายให้ดูให้ทุกคนดูเนาะว่าเออจาก จากคนที่เคยเห็นเนี่ย คลิปเก่าๆของแนนอะว่าแบบ อุ้ยทำนู่นทำนี่ทำสวนมั่งรดนงรดน้ำตากลงตากแดดมั่งแล้วก็แบบอย่างยาย วางเพลิงตอนนั้นไฟไหม้ก็ไปนั้นอะทุกคนแบบว่าฝ้าขึ้นเลยนะตอนนี้แต่คือแบบ อันนี้ฝ้ามัน เริ่มเริ่มบางลงละเริ่ม ไม่ค่อยนั่นละ เดี๋ยวคุณแม่จะพาคุณพ่อไปฉีดด้วยเนี่ย คุณพ่อไม่เอาไม่เอา
เอาล้างแล้วทำไมอ่ะ นี่เช็ดแห้งเฉย อะไรว่าล้างแล้วก็ไม่ได้เนาะ
มันไม่ชอบกินแบบเปียก
เอ้า เสื้อไม่เหม็นเลย
อืม
เสื้อ
เสื้อแน่น่ะเหรอ
เสื้อกีฬาซักใหม่ก็ยังเหม็นอยู่
มันเป็นเพราะน้ำเอา เน้นว่าถ้าสมมติแบบจะซื้อรถอะซื้อบ้านอยู่ที่สระบุรีไม่ดีกว่าเหรอ สั่งให้ลูกไม่โรงเรียน ถ้าเราไม่อยู่เราก็ ปล่อยเช่าอะไร
แล้วว่าผ่อนรถกับผ่อนบ้านเนี่ยถูกกัน
ผ่อนบ้านถูกกว่า
มันดอกมันแพงไงดอกมันรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
รถแล้วรถอะไรล่ะ แม่ขึ้นไปทำอะไรบอก
แล้วไม่บอก
คุณพ่อไปบอกแม่ว่าไม่ต้องทำ